สัตว์ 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 สัตวศาสตร์ และเทคโนโลยีอาหารสัตว์ มอนอ
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
ฝากถึงน้องๆที่อยากมาเรียนสาขาสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีอาหารสัตว์นะคะ สาขาเราก็จะได้ความรู้ทางด้านวิชาการ และการลงมือปฏิบัติค่ะ
แถมยังได้ความสนุกด้วยนะคะ สวยๆอย่างเราก็มาเรียนได้นะคะแล้วเจอกันค่ะ
สวยๆอย่างเรามาเรียนได้นะคะไว้เจอกันค่ะ
หลักสูตรสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีอาหารสัตว์ คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยนเรศวร ได้จัดการเรียนการสอนและเปิดรับนิสิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนในปัจจุบันมีนิสิตเข้าเรียนไม่ต่ำกว่าปีละ หกสิบ คน หลักสูตรของเราจัดว่าเป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างมีความครบเครื่องและก็สมบูรณ์ที่สุดหลักสูตรหนึ่งของไทย เพราะเป็นการรวมกันระหว่างสองหลักสูตร คือสัตวศาสตร์ และวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาหารสัตว์ ซึ่งใน รายวิชาที่เกี่ยวข้องกับการทางด้านสัตวศาสตร์นั้น ได้เปิดการเรียนการสอนภายใต้ ร่างพรบวิชาชีพ สัตวบาล รายวิชาจะประกอบไปด้วยการผลิตสัตว์ การปรับปรุงพันธุ์สัตว์ การจัดการฟาร์ม และทางด้านโภชนศาสตร์สัตว์ รายวิชาที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสัตว์ เราได้จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับด้านการผลิตสุกร การผลิตสัตว์เคี้ยวเอื้อง การผลิตสัตว์ปีก นอกจากนี้ยังมีการเรียนรายวิชาปฏิบัติการ ที่จะได้ทำการเรียนการสอนเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาหารสัตว์ นอกจากเรียนในห้องปฏิบัติการแล้ว นิสิตยังได้ออกไปปฏิบัติงานจริง ในหน่วยงานของภาครัฐและสถานประกอบการ เพื่อได้เรียนรู้ทักษะวิชาชีพจากประสบการณ์จริง โดยในชั้นปีที่สี่ ทางมหาวิทยาลัยจะส่งนิสิตไปปฏิบัติงานสหกิจศึกษาที่สถานประกอบการเป็นระยะเวลา หนึ่ง เทอม ซึ่งถ้านิสิตสามารถปฏิบัติงานได้เป็นที่พึงพอใจของสถานประกอบการ ทางสถานประกอบการก็จะรับนิสิตเข้าทำงานหลังจากที่นิสิตได้สำเร็จการศึกษา นอกจากนี้ นิสิต ยังจะได้เข้าร่วมชมรม สัตวบาล ม.นเรศวร ซึ่งนิสิตจะได้เรียนรู้วิธีการแปรรูปอาหารสัตว์ แล้วนำมาเลี้ยงสัตว์จนได้ผลผลิตและนำผลผลิตออกจำหน่าย ซึ่งเป็นการสร้างเสริมทักษะทางวิชาชีพในระหว่างที่นิสิตกำลังศึกษาอยู่ และที่สำคัญเรายังเป็นหนึ่งใน สิบสอง สถาบันที่ได้เข้าร่วมงานประเพณีสี่จอบแห่งชาติ ซึ่งนิสิตจะได้พบปะ กับนิสิตต่างสถาบัน และได้มีการแข่งขันกีฬาทักษะทางวิชาชีพ ซึ่งมิตรภาพที่ได้จากงานกีฬาประเพณีสี่จอบแห่งชาตินี้ จะเป็นประโยชน์ต่อการสร้างเครือข่ายของนิสิตในวิชาชีพสัตวบาลต่อไปในอนาคต เมื่อสำเร็จการศึกษา จะมีตลาดแรงงานรองรับมากมาย นิสิตสามารถเลือกงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานทางของภาครัฐ หรือของทางภาคเอกชน งานของทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็น งานของ กรมปศุสัตว์ งานอื่นของกระทรวงเกษตร หรืองานขององค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น งานของภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวข้องกับวัตถุดิบอาหารสัตว์ อาหารสัตว์ สารเสริมในอาหารสัตว์ บริษัทที่เกี่ยวข้องกับการผลิตปศุสัตว์ และบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอาหาร ซึ่งในอนาคต ตำแหน่งงานทางด้านนี้กำลังเป็นที่ต้องการอย่างมาก สอดคล้องกับพรบวิชาชีพสัตวบาลที่กำลังจะมีขึ้นในอนาคต กว่า สิบห้า ปีที่หลักสูตรของเราได้ทำการปรับปรุงและพัฒนาจนปัจจุบันเรามีความพร้อมที่จะผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกสู่ตลาดแรงงาน มาร่วมสร้างอนาคตด้วยกันนะครับ
หลักสูตรปริญญาโทและเอกสาขาสัตวศาสตร์ ได้ออกแบบแผนการเรียนเพื่อรองรับกับผู้ที่สนใจเข้าศึกษาทุกกลุ่มสำหรับนักศึกษาที่จบใหม่และต้องการพัฒนาความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการและงานวิจัย สามารถมาเรียนกับเราได้ โดยใช้ระยะเวลาแค่ สอง ปีเท่านั้น และสำหรับผู้ที่ทำงานประจำและต้องการพัฒนาคุณวุฒิก็สามารถมาเรียนกับเราได้ โดยเรามีหลักสูตรแผนการเรียนให้เลือกอยู่ สอง แผนคือ เน้นงานวิจัยเป็นหลัก และเน้นการเรียนวันหยุดภาคเสาร์อาทิตย์ครับ
ก็ต้องเป็นคนที่ลุยๆหน่อย ชอบแบบกิจกรรมได้ทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้อยู่กับสัตว์ได้ทดลองแบบจริงๆ ใช่ก็ต้องถือว่างานมันหนักไหมมันก็หนักมันเป็นสายเกษตรนะคะ มันก็ค่อนข้างจะหนักก็คือต้องพร้อม ที่จะเรียนพร้อมที่จะลุย
จริงๆแล้วผมคิดว่าอาชีพที่เกี่ยวกับสาขาเนี้ยไม่ว่าจะเป็นการเกษตรหรือว่าการปศุสัตว์เนี่ยในอนาคตนะครับผมคิดว่ามันไม่ตกงานแน่นอน เพราะว่ามันเป็นอาชีพเกี่ยวกับปากท้องของคนเราเนาะของมนุษย์ครับเป็นการผลิตอาหารในกลุ่มโปรตีนเนี่ยให้กับมนุษย์ครับ บอกก่อนเลยตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยผมมองเรื่องของบุคลากรเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ บุคลากรที่นี่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีความหลากหลายในเรื่องของ field ในการทำงานครับรวมถึงเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เครื่องมือในการปฏิบัติงานค่อนข้างจะทันสมัยครับ แล้วก็สามารถเอาความรู้ที่ได้ทำปฏิบัติการหรือว่า lab ที่เนี่ยเอาออกไปใช้งานในอนาคตได้ครับ
หลักสูตรบัณฑิตศึกษาสาขาสัตวศาสตร์ ทั้งตรีโทและเอกมุ่งเน้นผลิตมหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการผลิตสัตว์ และสามารถพัฒนาองค์ความรู้ด้านสัตวศาสตร์ ให้เป็นศาสตร์แห่งการสร้างสรรค์นวัตกรรม ควบคู่กับการบูรณาการงานวิจัยขั้นสูงครับ